ลุ้นเข้าไทยกับการเปิดตัวน้องใหม่ของค่าย GAC กับ AION UT มีอะไรที่น่าสนใจวันนี้ Wongautocar มาสรุปข้อมูลให้ฟังกัน ครั้งนี้เป็นการลุยตลาดรถขนาดเล็กกับ GAC AION ก็ว่าได้ ที่นำเจ้า UT ที่มีขนาดตัวถัง 4,270 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,850 มิลลิเมตร ความสูง 1,575 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,750 มิลลิเมตร ดีไซน์ด้านหลังไฟท้ายรูปตัว C LED เต็มระบบ ฝาท้ายเปิดปิดอัตโนมัติพร้อมพื้นที่จัดเก็บสัมภาระ 440 ลิตร และเพิ่มพื้นที่เป็น 1,600 ลิตร เมื่อพับเบาะ มาพร้อมแบตเตอรี่ LFP ขนาด 44.12 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับการชาร์จเร็ว 30%ถึง 80%เพียง 24 นาทีเท่านั้น ที่สามารถขับได้ไกลสูงสุดถึง 420 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง พละกำลังมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้า 100 กิโลวัตต์ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวเป็นเอกลักษณ์ด้วยชุดโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED เต็มระบบ พร้อมไฟ Daytime Running Light รูปปีกนกภายในโคม แถมด้านล่างมีไฟ LED อีก 4 ดวงที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นไฟเลี้ยวได้ มาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคัน กล้อง 360 องศา ระบบความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ADIGO ระบบขับขี่อัตโนมัติ Level 2 เสริมความปลอดภัยให้แก่ผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้วยม่านถุงลมนิรภัย และระบบป้องกันการชนด้านหลังอัตโนมัติ AEB เพิ่มสุนทรียภาพภายในห้องโดยสารด้วย Panoramic Glass Roof แต่ไม่ต้องกลัวร้อนนะ เขามีม่านบังแดดมาให้ สูดอากาศบริสุทธิ์ด้วยระบบกรอง PM 2.5 และช่องแอร์ผู้โดยสารตอนหลัง เปลี่ยนห้องโดยสารเป็นห้องนั่งเล่นด้วยการปรับเบาะแบบ Zero Gravity หน้าจอผู้ขับขี่ขนาด 8.8 นิ้ว และจอกลางขนาด 14.6 นิ้ว LCD ขนาด 1080p ที่รองรับการเชื่อมต่อหลากหลายรูปแบบกับสมาร์ทโฟน รวมทั้งสามารถ Connect กับจอยเกมได้ด้วยนะ รวมทั้งการอัปเกรดรถยนต์แบบ OTA โดยสีตัวถังภายนอกจะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 6 เฉดสีนะครับ ก็คือสีแดง สีน้ำตาล สีเขียว สีครีม สีขาว แล้วก็สีเทานั่นเองครับ แต่เฉพาะสีเขียวกับสีแดงจะสามารถเลือกเป็นหลังคาขาวได้ด้วยนะ ภายในครับจะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 เฉดไม่ว่าจะเป็นสีครีม สีชมพู แล้วก็สีเทาดำ ทั้งหมด 3 รุ่นย่อย ราคาเริ่มต้น 89,800 หยวน หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ 450,000 บาท ทางนี้เราไม่อาจจะสรุปได้ว่าทาง GAC AION ประเทศไทยจะนำสเปคหรือรุ่นไหนเข้ามาจำหน่าย แต่ที่แน่ๆ เพื่อนๆอาจจะได้เห็นคันจริงที่งาน MotorShow ปี 2025 นี้ก็เป็นได้